สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน EP ที่ 340 นะคะ ในวันศุกร์แบบนี้ไม่เหงานะคะ วันศุกร์เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ วันที่ 1 สิงหาคมนะคะ และวันนี้ก็เป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ เป็นความหวังของใครหลายๆคนนะคะ รวมทั้งน้องขวัญพระบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเสี่ยงดวงนะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้พี่ๆลองเข้ามาชมคลิปของร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ เพราะว่ามีทั้งเหรียญเครื่องรางคณาจารย์ต่างๆนะคะ ฝากให้เช่าบูชานะคะ วันนี้นะคะ น้องขวัญมีพระบ้านนะคะ มาแบ่งปันจำนวน 38 รายการนะคะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องขวัญอยากจะเชิญชวนให้พี่ๆกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องขวัญพระบ้านนะคะ และกดถูกใจด้วยนะคะ กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรน้องได้แปะไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ คือ 0866795644 นะคะ ขณะชมคลิปนะคะ เหรียญไหนรายการไหนภาพไม่ชัดเจน ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการก็เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ และร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณลูกค้ามั่นใจว่าได้รับของอย่างแน่นอน เก็บเงินปลายทางน้องบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ แต่หากลูกค้าสะดวกโอน รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ และวันศุกร์แบบนี้นะคะไม่เหงานะคะ ถ้าเข้ามาชมคลิปของร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ วันนี้มีมา 38 รายการนะคะ น้องก็พูดจะกระชับเวลาให้นิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่เสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจการงานนะคะ ก็เข้ามาดูเข้ามาชมก่อนนะคะ เราก็ไปที่รายการแรกเลยนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ขอจิบน้ำนิดนึง เราก็ไปที่รายการแรกเลย ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะลูกค้า รายการแรกนะคะ รายการแรกของวันนี้นะคะ น้องเปิดประเดิมอยู่ที่น้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะ น้ำเต้าเรียกทรัพย์แบบนี้นะคะ มีการลงรอยจานอักขระนะคะ นี่ มีลงรอยจานนะคะ แต่น้องไม่ทราบนะคะว่าออกจากที่ไหนหรือสำนักไหนนะ แต่มีรอยจานนะคะคุณลูกค้า นี่ มีรอยจานแบบนี้นะคะ มีรอยจานแบบนี้เลย เป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะ ลูกค้า รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นตะกรุดหางกระเบนนะคะ เป็นตะกรุดหางกระเบนว่างั้น ที่เจ้าของเดิมเขาให้มาเขาบอกว่าเป็นตะกรุดหางกระเบนนะ นี่นะคะลูกค้า เป็นหางกระเบนแบบนี้นะคะ รายการที่2ก็300 300นะคะ รายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นแหวนของหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่เนื้อหาชัดเจนนะคะ เป็นแหวนของหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ออกวัดประดู่ฉิมพี เป็นแหวนไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าเป็นแหวนไซส์ใหญ่นะ เดี๋ยวลองส่งกล้องให้ดูนี่นะคะ มีการตอกโค้ดนะคะ ตอกโค้ดต่อเต่าแบบนี้นะคะ ใต้แหวนนะคะ ตอกโค้ดชัดเจนนะคะ เป็นแหวนหลวงปู่โต๊ะนะคะ ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยสำหรับพี่ผู้ชายนะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นพระปิดตาองค์เล็กๆนะคะ เป็นพระปิดตาองค์เล็กๆเลี่ยมใส่กรอบพลาสติกกันน้ำให้แบบนี้นะคะ ที่ห่วงมีจีวรผูกมาแบบนี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาไซส์เล็กแบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เป็นไซส์เล็กนะคะ รายการนี้ก็300 300นะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นปลัดขิกนะคะ เป็นปลัดขิก มีการลงรอยอักขระรายยันต์นะคะ มีรอยจานแบบนี้เลย มีรอยจานแบบนี้นะคะ นี่มีรอยจานลงรอยอักขระรายยันต์นะคะ เป็นปลัดขิกไม่ทราบที่นะ แต่นี่มีการลงรอยอักขระรายยันต์นะคะ เนื้อหารายละเอียดนะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย นี่นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อรีนะคะ ออกวัดอโศการามนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ลูกค้า หลวงพ่อรีนะคะ เจ้าอาวาสวัดอโศการามนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ลูกค้า รายการที่6นะคะ เนื้อหารายละเอียดนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธออกวัดบ้านไร่นะคะ มีการตอกโค้ดดุ้งนี่ดุ้งมาถึงด้านหลังเลยนะคะ ตอกแรงมาก นี่นะคะ เหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะคะ มีการตอกโค้ดด้านข้างแบบนี้นะคะ ด้านนี้ตอกเลข 9 นะคะนี่ อักขระลายยันต์นะคะ ออกวัดบ้านไร่สร้างในปี 2536 นะคะ อักขระลายยันต์เมตตามหานิยมนะคะนี่ รายการนี้ 500 500 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญกายทิพย์ของหลวงปู่ดุลนะคะ หลวงปู่ดุลนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่เนื้อหารายละเอียดนะคะ หลวงปู่ดุลนะคะ รุ่นกายทิพย์นะคะ รายละเอียดตามนี้เลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพระชีนี่ เนื้อหารายละเอียดอักขระลายยันต์ยังพอมองเห็นนะคะ ออกวัดบูรพารามนะคะ จังหวัดสุรินทร์ ด้านหลังนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ออกวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นเหรียญกลมๆใหญ่ๆนะคะ เป็นเหรียญกลมๆใหญ่ๆนะคะ เป็นเหรียญเงินนะคะ ลูกค้านี่ มีรอยจานด้านข้างนะคะ มีรอยจานด้านข้างแบบนี้เลย เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ มีรอยจานด้านข้างแบบนี้นะคะ สวยๆงามแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ อักขระลายยันต์มองเห็นชัดเจนนะคะ อักขระลายยันต์มองเห็นชัดเจน รายการนี้ 600 600 นะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ออกวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้ 600 นะคะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญพระอุปัชฌาย์คงนะคะ พระอุปัชฌาย์คงหรือหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ เป็นรุ่นลาภผลพูนทวีนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 เป็นเหรียญหลวงปู่บุญนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ลูกค้า หลวงปู่บุญนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ พระพุทธวิถีนายกหรือหลวงปู่บุญนะคะ นี่ รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 เป็นพระปฏิมากรนะคะ วัดมงคลบพิตร พระปฏิมากรมงคลบพิตรนะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ ลูกค้า พระปฏิมากรมงคลบพิตรนะคะ มีผิวเปิดบ้างตามธรรมชาตินะคะ มีผิวเปิดบ้างตามธรรมชาตินะคะ อักขระรายยันต์ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะคะ ออกวัดท่าพุทรา นี่นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลย หลวงพ่อสว่างนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพิมพ์เตารีดนะ ด้านหลังเขียนไว้ว่าเบตงแบบนี้นะคะ มีการตอกลงอักขระรายยันต์แบบนี้ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด เก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์นะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อพิงค์นะคะ ออกวัดโบสถ์โก่งธนูนะคะ มีกิ่งนะคะ มีกิ่ง ใต้ฐานเป็นก้นยันอุดนะคะ ลูกค้า นี่ ใต้ฐานนะคะ เป็นก้นยันอุดแบบนี้นะคะ หลวงพ่อพิงค์นะคะ มีกิ่งนะคะ เป็นหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดนะคะ ออกวัดโบสถ์โก่งธนู รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 เป็นหล่อพระพุทธชินราชนะคะ หล่อพระพุทธชินราชนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายละเอียดใต้ฐานนะคะ หล่อพระพุทธชินราชเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย เป็นเหมือนหล่อโบราณนะคะ รายการนี้ 300 300 นะคะ หล่อพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นแพะหล่อนะคะ เป็นแพะนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ ลูกค้า นี่ สวยๆคลาสสิกแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ทราบนะคะว่าออกจากที่ไหนแน่นอน ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานมีการลงรอยจานอักขระนะคะนี่ ใต้ฐานมีจานอักขระนะคะ ลูกค้า ใต้ฐานนะคะ มีจานอักขระนะคะนี่ น้องพยายามจะซูมกล้องให้ได้ชัดนะคะ เป็นแพะนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ เนื้อชินแบบนี้เลย รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นนะคะ สุขกาโม ออกวัดตาลกงนะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะ ตอกโค้ดชัดเจน ตอกโค้ดออ่างแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆ มีคราบไข่เก่าๆแบบนี้เลย ออกวัดตาลกงนะคะ ลูกค้า เก่าเดิมสวยดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะคะ และที่สำคัญกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 18 นะคะ 400 รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ สมเด็จไม่ทราบที่นะคะ ดูผิวนะคะ ดูผิวดูเนื้อนะคะ หากถูกใจชอบสายตรงโทรหาน้องแจ้ง EP และลำดับเหรียญเลยนะคะ แต่หากไม่แน่ใจนะคะ ชมไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ หรือขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ นี่ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ ดูอีกทีก็คล้ายๆพ่อปู่ฤาษีนะคะ แต่อันนี้น้องไม่ทราบจริงๆนะคะ ด้านหลังเรียบนะคะ แต่ว่ามีลงรอยจานอักขระนะคะนี่ ด้านหลังมีการลงรอยอักขระนะคะ มีจานอักขระแบบนี้เลย ไม่ทราบว่าลูกค้าจะพอมองเห็นนะ แต่ว่ามีจานอักขระนะคะนี่ หน้าท่านคล้ายๆพ่อปู่ฤาษีนะคะ แต่น้องไม่ทราบนะคะว่าคือเหรียญอะไรเนาะ เป็นว่าเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นขุนแผนพายคู่นะคะ เป็นขุนแผนพายคู่เนื้อดินเก่าๆนะคะ เป็นเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เก่าๆเดิมๆผิวแห้งๆแบบนี้นะคะ ผิวแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นขุนแผนพายคู่นะคะ ผิวแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้ก็ 300 300 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรของหลวงปู่หงนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรของหลวงปู่หงนะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญจปรนะคะ ของหลวงพ่อแดง เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ มีการตอกโค้ดดุ้งมาถึงข้างหลังนะคะ ตอกน่าจะตอกมือนะคะ ที่ระลึกรับราชการนะคะ พระครูยานวิราชหรือพระอาจารย์แดงนะคะนี่ ตอกโค้ดชัดเจนแบบนี้นะคะตอกโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะรายการนี้500 500นะคะ รายการที่24นะคะ รายการที่24นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อหัวนะคะ หลวงพ่อหัว ถ้าท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าน้องออกเสียงผิดยังไงน้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะลูกค้า ออกวัดกลางวังเย็นนะคะ เนื้อหารายละเอียดนะคะเนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลยอักขระรายยันยังพอมองเห็นชัดเจนนะคะหลวงพ่อหัวนะคะออกวัดกลางวังเย็นรายการนี้400 400นะคะ รายการที่25นะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะหรือในหลวงรัชกาลที่5นะคะ ด้านหลังนะคะนี่ เป็นเหรียญ1บาทนะคะเป็นเหรียญ1บาทรายการนี้300 300นะคะ รายการที่26นะคะ รายการที่26เป็นหล่อหลวงปู่ดูนะคะออกวัดสแกนะคะเรียมใส่กรอบพร้อมขึ้นคอพร้อมใช้แบบนี้เลย เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะเป็นหล่อหลวงปู่ดูนะคะนี่ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่27นะคะ รายการที่27เป็นสมเด็จหลวงปู่บุญนะคะเป็นสมเด็จหลวงปู่บุญนะคะนี่เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะด้านหลังมียันแบบนี้ ด้านหลังลงรอยยันแบบนี้นะคะ นี่ลูกค้าดูผิวนะคะดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อแบบนี้เลย เป็นสมเด็จนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยเลยรายการนี้400 400นะคะ รายการที่28นะคะ รายการที่28เป็นเหรียญหล่ออาจารย์ทองนะคะเป็นเหรียญหล่ออาจารย์ทองเลี่ยมใส่ตลับให้สวยๆพร้อมขึ้นคอแบบนี้เลยนะคะ อาจารย์ทองสนธิรอดนะคะ ใส่ตลับให้สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนี่ ด้านหลังค่ะ อักขระรายยันต์ด้านหลังนะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่29นะคะ รายการที่29เป็นเหรียญสแตมป์ของในหลวงรัชกาลที่5นะคะ เป็นเหรียญฉลองสมโภช20 ปีวัดสุทัศน์นะคะ เป็นเหรียญสแตมป์นะคะนี่1สลึงแบบนี้นะคะ ฉลองสมโภช200 ปีนะคะนี่ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่30นะคะ รายการที่30เป็นเหรียญพรมสีหน้าของหลวงปู่ดูนะคะ พรมสีหน้าของหลวงปู่ดูนะคะ เรียมใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะนี่สวยๆงามแบบนี้นะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ฝากลูกค้าพิจารณาดูนะคะ หากชอบหากใช่นะคะ ถูกใจสายตรงโทรปิดได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่31นะคะ รายการที่31นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อตาบนะคะ ออกวัดมะขามเรียง เรียมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ หลวงพ่อตาบนะคะ ออกวัดมะขามเรียง ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เก็บห่วงเดิมไว้ด้วยนะคะ ด้านหลังอักขระรายยันต์มองเห็นชัดเจนนะคะ มีการเก็บห่วงเดิมไว้ด้วยนะคะ รายการนี้ก็400 400นะคะ รายการที่32นะคะ รายการที่32เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ วัดกลางบางแก้ว ใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้สวยๆแบบนี้เลย รายการนี้300 300นะคะ รายการที่33นะคะ รายการที่33เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ นี่ผิวแห้งๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ผิวแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลย เรียมใส่กรอบให้นะคะนี่ ผิวแห้งๆแบบนี้นะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่34นะคะ รายการที่34นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ใส่ตลับให้แบบนี้เลย เลี่ยมใส่กรอบให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ดูผิวดูเนื้อนะคะ ผิวแห้งๆแบบนี้นะคะ ผิวแห้งๆแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดชัดเจนเป็นแบบนี้นะคะ ฝากลูกค้าพิจารณาดูนะคะ ฝากลูกค้าพิจารณาดู ด้านหลังนะคะ รายละเอียดด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นพระผงสมเด็จหลวงปู่โตะนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 เป็นเหรียญพระครูเดิมนะคะ หรือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เรียมใส่กรอบพร้อมขึ้นคอพร้อมใช้แบบนี้นะคะนี่ หลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมใส่กรอบพร้อมขึ้นคอแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้สวยคลาสสิกแบบนี้เลย เลี่ยมหนาๆแบบนี้นะคะ รายการนี้ 500 500 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญพระครูพิสารจริยาภิรมย์นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ลูกค้า เป็นเนื้อทองแดง เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลย พระครูพิสารจริยาภิรมย์นะคะนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ด้านหลังค่ะ รายละเอียดด้านหลังนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ ด้านหลังเป็นในหลวงรัชกาลที่ 5 นะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้แบบนี้นะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ รายการนี้ 300 300 นะคะ และรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญอกเหล่านะคะ เป็นพุทธชินราชอินโดจีนนะคะ เป็นเหรียญอกเหล่าแบบนี้เลย เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ มีรอยจานนะคะ นี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ส่องดีๆน้องเห็นพอเห็นรอยจานนะคะ ตอนแรกคิดว่าไม่มีรอยจาน ดูดีๆมีรอยจานนะคะ ด้านหลังหลังเรียบแต่มีรอยจานแบบนี้เลย สวยๆนะคะ สวยๆน่าเก็บน่าใช้นะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะร้านน้องขวัญพระบ้านก็มีพระบ้านมาแนะนำทั้งหมดทั้งสิ้น 38 รายการนะคะ ไม่ทราบว่ามีเหรียญไหนรายการไหนถูกใจโดนใจลูกค้าที่เข้ามาชมบ้างหรือเปล่าคะ หากลูกค้าตัดสินใจไม่ได้ลังเลใจขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หากมั่นใจสายตรงโทรหาน้องเลยนะคะ แจ้ง EP และลำดับเหรียญเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ น้องก็ฝากร้านเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนแม่ค้าร้านเล็กๆด้วยนะคะ ช่วงนี้น้องต้องหารายได้พิเศษหารายได้เสริมนะคะเนื่องจากคุณแม่ไม่สบายนะคะ มีรายจ่ายค่อนข้างมากนะคะ เข้ามาอุดหนุนน้องกันเยอะๆนะคะ คุณลูกค้า สำหรับวันนี้น้องขวัญต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ วันนี้เป็นวันโชคดีของทุกๆท่านเลยนะคะ เสี่ยงโชคก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเข้าในบัญชีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ